สวัสดีครับบ๊อบบี้ทัศนัย ชอุ่มดีครับ S.U.N Reporter และ TUTV PRPU แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ตอนนี้ฮะเราพาทุกคนมาที่งานประกวดดาวเดือนประจำปี 2558 ครับ เรามีข่าวล่ามาแรงครับว่าปีนี้เดือนพิเศษกว่าทุกปีว่าปีนี้เดือนเข้ารอบถึง 7 คน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเลยดีกว่าครับ ตามผมมา บอกแล้วนะฮะว่าวันนี้เราจะพามา Exclusive สุดๆ แต่บ๊อบเนี่ยขอส่งทุกคนแค่ตรงข้างเวทีก่อนแล้วกันฮะคนที่จะรับไมค์ต่อจากบ๊อบไปคือน้องแก้มสุชัญญา สมบูรณ์ของเรานี่เองไปชมกันเลยครับ
อ้าวมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ สุชัญญาสมบูรณ์นะคะ S.U.N Reporter นะคะ และ TUTV แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ รับช่วงต่อจากพี่บ๊อบบี้ วันนี้นะคะ แก้วจะพาไปตามติดนะคะ หนุ่มหล่อนะคะ ที่ว่าน่ากินแล้วก็สาวสวยนะคะ ที่มีดีกรีความแซ่บเนี่ย ระดับพริก10 เม็ดเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใครกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามแก้วมาเลยค่ะ
เบาๆเท่านั้นก็ใจละลาย
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยคนหนึ่งค่ะ เราลองมาถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อน่านน้ำค่ะ มาจากคณะสหเวชค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เห็นว่าโชว์ความสามารถเนี่ยเราเห็นแล้วเราประทับใจมาก ไหนบอกหน่อยสิว่าโชว์ความสามารถอะไรคะวันนี้
ก็เป็นเทควันโดค่ะ แล้วก็ผสมกับเต้น ตัวหนูเองนะคะ ก็เป็นนักกีฬาเทควันโดอยู่แล้ว แล้วก็ชอบในการเต้น ก็เลยเอาสองอย่างมาผสมผสานกัน
โอ้ยไหนเราขอสักท่าได้ป่ะสัก step หนึ่งให้ดูหน่อย
เต้น
เออ step เต้นกับเทควันโดรวมกันไหนอะลองให้ดูหน่อยเร็ว เออเออเป็นไงอะไม่ธรรมดาปะล่ะยังไงเราเอาใจช่วยนะคะยังไงก็ขอบคุณน้องน่านน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ แก้มนะคะก็อยู่กับดาวเดือนนะคะ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีนะคะ 2558 นั่นเองค่ะ เรามารู้จักพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อมะตูมธีรรัตน์สุภูมิลินทร์ครับ เดือนจากคณะนิติศาสตร์ครับ
แล้วฝั่งดาวบ้างดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตาลค่ะ สุจินทร์อ่อนดีจากคณะสาธารณสุขศาสตร์
อยากจะถามค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่วันนี้นะคะ เราได้เป็นดาวเดือนแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ รู้สึกดีใจมากครับ นอกจากความดีใจเนี่ย ผมยังได้เพื่อนที่มีการเวิร์กช็อปด้วยครับ ได้เพื่อนที่ดีมากๆครับผม
ก็เป็นมิตรภาพดีๆค่ะ ได้รู้จักเพื่อนต่างคณะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินพัฒนาบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ย
และนี่ก็คือสิ่งที่ได้ใช่ไหมคะ นอกจากตำแหน่งของพวกเขา
เป็นไงนะฮะบอกเลยว่างานดาวเดือนในปีนี้ Exclusive สุดๆสำหรับรายการ S.U.N โดยเฉพาะครับสำหรับใครที่อยากติดตามพวกเราในสกู๊ปต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะอย่าลืมครับ ติดตามรายการ S.U.N ฮะเราจะได้พาไปเจาะลึกทุกกิจกรรมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ทางห้องส่งคงอิจฉากันแย่แล้วตอนนี้ส่งไปในห้องส่งเลยดีกว่าครับ ไป ไปดิ ไป